เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ผมKarNAzuMaนั่นเองนะครับผมโอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเลยว่ะไอ้การเนี้ย เอาใหม่เอาใหม่เราเปิดคิวใหม่การสวัสดีผมทุกคนวันนี้อยู่กับผมKarNAzuMaนั่นเองนะครับผมทุกคนนี่เรามากับเกม Fall Guys เอ้ยไม่ใช่มันคือ Fall Guys ฉบับ Roblox นะทุกคนนะ มันชื่อว่าSlipBlox หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะแปะหน้าเกมไว้ให้นะ อันนี้สองสามแปะหน้าเกมมานี่ไงทุกคนมันก็คือเกมนั่นแหละ เอาเป็นว่ามันก็เล่นแบบคล้ายๆ Fall Guys นะครับผมก็คือภาพแม่งดูดิภาพแม่งน่ารักเหมือนกันทุกคนดูดิเห็นปะ ไอ้ภาพแม่งกับ Fall Guys เลยอะสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ซื้อ Fall Guys ก็มาเล่นได้ทุกคนนะเกมนี้นะวันนี้เว้ยมันจะต้องเกิดการนองเลือดกันเกิดขึ้นแน่ๆเลยทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยมาเยือนที่นี่แล้วเว้ยแล้วผมอะจะมาชิงที่หนึ่งจากไอ้คนพวกนี้เนี่ยเห็นไหม อะไรนะอิโนสุเกะเหรอมีอิโนสุเกะในเกมนี้ด้วยเหรอหมู ไอตัวอะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้ตัวนี้ไงวันพันแมนน่ะทุกคนมันชื่ออะไรนะ ตัวอะไรสักอย่างอะแต่ผมขึ้นรูปไปดูแล้วกันเนี่ยไอตัวเนี้ยแม่งเหมือนดีนะทุกคนไอเหี้ยมันนี่มันรวมอะไรกันเนี่ยทุกคน ทำไมตานี้มันรวมอนิเมะเลยวะทุกคนดูดิมีทั้งไอโบลอสโบลอสแล้วก็มีอิโนสุเกะมาด้วยเฮ้ยนี่มันใครพี่คัชชา พี่คัชชางั้นเหรอ ทุกคนมันมาแล้วเว้ยด่านแรกเว้ยมันชื่อว่าด่านอะไรวะมันเขียนว่า The Go เฉยๆอะมาดิครับกด E ทุกคนเป็นการผลักนะครับผมก็คือตัวละครเราก็เป็นตัวละครที่เราแต่งตัวนั่นแหละไปทุกคนไป ไปเลยไปเลยเริ่มออกก่อนได้เปรียบเราผลักมันเลยนี่ไงล้มไหม มันไม่ล้มเหรอทุกคนทำไมไม่ล้มวะ เอาเฮ้ยล้มมาทีเดียวเฮ้ยโหปืนเลยเหรอ หุ้ยเอ้าก็นึกว่าให้ขึ้นตรงนี้แล้วเวลาปืนมาแล้วก็หลบได้โอ้ยวิ่งลงตรงกลางก็มาบอกกันมันเป็นยังไงผลักแม่งเลยนี่ไงไม่เห็นเป็นไรเลยวะเฮ้ย ฮัลโหล กด revive อะทำไงอะ revive ใช้20 Robux เหรอทุกคนกดแม่งเลยทุกคนไม่ไหวละเราต้อง revive แล้วเว้ยมาดี <laughs> เพื่อทุกคนนะพี่ทำได้อยู่แล้วครับทุกคน เห็นไหมระดับนี้ละผมอะระดับไหนแล้วดูดิเจ๋งขนาดไหนอะผลักแม่งเลยนี่ไงมันไส้อึ๊บฮึบอ๋อนี่มันได้นี่ว่ะแต่ว่าปืนมันมาตอนเราพอดีเว้ยเมื่อกี้เว้ยเราต้องผ่านอย่าตีอย่าตีเฮ้ยขึ้นแม่งเลยขึ้นข้างบนแม่งเลยอย่างเกียร์นะทุกคนผมขึ้นข้างบนเลยเว้ยเมื่อกี้มันกระโดดเป็นสีเหรออ๋อก็มันเปลี่ยนสีเฉยๆก็นึกว่าให้กระโดดตามสีโอ้ อะไรวะเนี่ยอีก50วิ50วิฮึบอย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอะไรวะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยโอ้โห ไม่ไหวเอ้าเฮ้ยมันขึ้นเริ่มใหม่นี่ว่าโอเคไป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  เว้ยทุกคนด่าเมื่อกี้แม่งยากเว้ยมันต้องแบบใช้ความแบบสามัคคีกันอะของเพื่อนเรากับเรานะ ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องแบบ ไป ยืนให้มันสมดุลนะทุกคนแต่เพื่อนเราเมื่อกี้มันหิวไงมันหิวชนะเกินไปไงเฮ้ยอะไรวะทำไมมีแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยหุยรอดไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายฮึบอ๋ออ๋อมันจะอันนี้เว้ยทุกคนเนี่ยมันจะหายไปบางอันเว้ยอันนี้ยังไม่หายอันนี้เพิ่งมาผมเห็นเมื่อกี้ฮึบ เฮ้ยหนึ่งสองฮึบไปแล้ว เริ่มจะกำหมัดแล้วตอนนี้ผมเริ่มกำหมัดเนี่ยผมแบบพูดไปกำหมัดไปทุกคนตอนเนี้ย มันเอายังไงวะเฮ้ยลืมอีกแล้วโอ้โหสรุปว่าตาแรกไม่ผ่านทุกคนเราเนี่ยเอาใหม่ทุกคนเราต้องผ่านมั่งเว้ยตอนเนี้ย game pass มีอะไรมั่งไหนดูดิมันมีอะไรซื้อบ้างวะเอาเฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอเอารอบสตาร์ทในศูนย์วิโอเคมาเรามาต่อกันที่เกมที่2 Big Propeller เหรอแปลว่ากังหันใช่ปะ น่าใช่นะเพราะว่าใน Skyblock มันก็มีไอ้ Propeller นี่เหมือนกันนะก็คือเป็นกังหันที่เอาไว้ทำที่ล้างจาน <laughs> ที่ล้างผักทุกคน เฮ้ยไปทุกคนไปผักก่อนเลยผมเริ่มมาผมผักก่อนเลยผมไม่รู้อ่ะอย่าเดินโอ้ยอย่าบังกันดิเฮ้ยโบลอสอะโบลอสว่าไงวะโบลอสไงวะโอ้ยอย่าทุกคน มันไปได้ปะจริงปะเนี่ย มันไปได้จริงปะไอ้ไปได้จริงนี่ว่ะ ผักแม่งเลยนี่ไงนี่ไงผักออกลงไป เฮ้ยอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม ฮึบนี่ไงทุกคนรอละไป นี่ไงที่หนึ่งรอเราอยู่เว้ย ฮึบฮึบต้องผ่านสักครั้งอะจริงๆวันเนี้ย มันต้องมีผ่านบ้างแหละเว้ยคนอะไรมันจะไปซวยได้ขนาดนั้นตลอดอย่าไปเลยฮึบฮึบกระโดดชนอีกแล้วชนอีกแล้วพี่กระจาทำอะไรพี่กระจาอยู่อะไรบนนั้นนะทุกคนไปอันเนี้ยเราชิวละเรารอดละครั้งละหรือว่าไปฝั่งนี้มันอ๋อนี่ไงทุกคนมันติดเว้ยตรงนี้เราต้องมาตรงนี้เว้ย นี่เห็นไหม ฮึบ ฮึบเพื่อนโอเคไปต่อวิ่ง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 อุ้ยอุ้ยมีอุ้ยกูจะตกกูจะตกกูตกกูตกอ๋อมันจะไม่มีที่กั้นให้เราเห็นไหมทุกคนนะเราก็เดินตรงไปเลยเว้ยเนี่ยเราชิวอยู่แล้วเราเทพไงอะไรอะสีเขียว สีเขียวอุ้ย ฮึบฮึบสีเขียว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 วินี่สีเขียววินี่เอาสีแดงก็เหยียบได้นี่หว่าอะไรวะเฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเราแค่นี้เองแค่นี้เอง โอ้ทุกคนผมไม่ไหวแล้วว่าผมเริ่มไม่ไหวกับมันแล้วว่าไม่ผ่านอีกแล้วทุกคนไม่ผ่านอีกแล้วแล้วครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมที่แบบว่าที่เราจะต้องแบบหัวร้อนกันอย่างนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมช่องKarNAzuMaนะครับผมทุกคนจะ1,900 sub นะทุกคนนะไวมากเลยนะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่นะครับผมเอาละวันนี้เราจบกันด้วยด่านนี้ดีกว่านะครับผมทุกคนถ้าใครอยากเล่นเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ที่ข้างใต้เลยนะครับผมมาหัวร้อนด้วยกันนะทุกคนนะเกมนี้นะ คือเน้นการหัวร้อนก่อนเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้วหัวร้อนสุดๆแบบหัวอุ่นนะเดี๋ยวขอไปผ่านด่านนี้ก่อนทุกคนนะเอาทุกคนผมไปแล้วทุกคนนะไว้เจอกันใหม่นะครับผม
Darkness take control.